สวัสดีครับ มันจะขึ้นคนคอมเมนต์บอกว่าเนี่ยมันชอบไม่ขึ้นด้วย
เปิดมาก็ขยี้ตาโชว์เลย
ไอ้เหี้ยมันคันตา สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีคนดูหนึ่งคนด้วยนะฮะ โบกมือทักทายก่อนเลย ธรรมธรรมรัตน์ใช่ป่ะ สวัสดีตาติ๊บตาติ๊บว่างเหรอสวัสดีคุณเอกรุ่งเรืองการไฟฟ้านะฮะ สวัสดีป่าติ๊ด ดีลามดีดีลามผมอ่านชื่อพี่ถูกป่ะเนี่ยสวัสดีครับชาติสวัสดีพี่ อนุสรณ์มณีศรีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีน็อต สวัสดีธเนศ ตูนตูน สวัสดีครับพี่จิ๊บ สวัสดีพี่นิรันดร์ นินิวสวัสดีครับสวัสดีครับ กลับรถหน้าอุโมงค์อ่ะ ตีวงเลย
งงเลยนะมั้ง
สวัสดีครับ
ไม่ได้นี่หว่า
สัญญาณหมดเดี๋ยวสัญญาณหมด อยากทำรถจังครับมามาสวัสดีครับ ผมจะมาบอกว่าทำไมผมถึงชอบ ใส่กล่องให้ลูกค้านะฮะ มาดูมาดูคันนี้เป็นรถเดิมๆนะฮะ ใส่กล่องตัวนี้ ตอนนี้คือจูนเสร็จแล้ว ทรงรถโหดมากเลย พี่เขาบอกว่าค่อยๆไป วันนี้ไม่ได้บอกมาก็ คนทักว่าโหดเลยจัดกล่องเลย เร็วๆนี้จะตามหลายๆอย่างนะ ดีลามครับโอเคผมเรียกไม่ผิด ดีลาม
กลับได้วะไม่ได้วะ
ได้ดิ
ไม่ทันแล้ว รถมันมาเยอะ
ถ้าสัญญาณ
เข้าเข้าเร็ว
ถ้าสัญญาณหยุดเอ้ยถ้าสัญญาณหลุดอย่าเพิ่งหนีกันนะ มันต้องรอดอุโมงค์แป๊บหนึ่ง สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวพามาดูของดี นี่ดูสวิตช์นี่ เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปยังไงมาดูกัน กระตุกไหมมีใครกระตุกไหม เดี๋ยวดิตอนเราต้องออกไปให้เร็วที่สุด สวัสดีครับสวัสดีครับ ดีลามแต่ผมอยู่ลาดพร้าว สวัสดีครับคุณอนุสรณ์ สวัสดีความสุขอยู่ที่ใจ สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะที่เข้ามาดูนะฮะก็วันนี้ผมจะพามาดูว่า ทำไมถึงชอบใส่กล่อง คือจริงๆได้หมดแหละจะกล่องจะ remap อะแต่ว่าที่ชอบกล่องหลักๆเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะนี่เลย แม่งมีรีโมท มีรีโมทแล้วดียังไง เนี่ยปิดอยู่ อันนี้คือปิดอยู่เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูว่า มันต่างยังไง แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ คันนี้จัดเต็มไหมคันนี้กล่องใบเดียวครับเดี๋ยวมาให้ดูความแตกต่าง สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวมาฟังเสียง มาฟังเสียงกันชัดๆตอนผมปิดแล้วเปิดกล่อง ฟังเสียงให้ดีนะเดี๋ยวผมจะปิดแล้วเปิดกล่องนะ เอาเหยียบให้สุดคันเร่งเลย สุดยัง
แล้ว
กดปุ๊บ ปิด มึงยกคันเร่งมะเนี่ย
ยกแล้วยกแล้วนี่ยก
ไม่ตอนตอนที่กูกดอะ
ไม่ได้ไม่ได้ยกไม่ได้ยก
เสียงแม่งเปลี่ยนเลยได้ยินป่ะ ถามเจ้าของได้เจ้าของรู้สึกป่ะพี่
รู้สึกครับ
ต่างชัดเจนนะ
ชัดเจน
เจ้าของผมจ้างมาครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น เดี๋ยวให้ดูอีกทีให้ดูกับรอบให้ดูตัวเลขกับรอบไมค์ดีกว่ามั้ง จะชัดหน่อยอ่ะเดี๋ยวให้ดูชัดๆมองเห็นป่าวะ ไม่เห็นว่ะ แป๊บนึงแกะสายก่อนตอนช้าๆ แป๊บนึงแป๊บนึงผมแกะนี่ก่อน รีโมทเขาให้มายาวมาก ต้องกลับรถอีกรอบมั้ง ไม่เป็นไรกลับรถอีกรอบหนึ่ง ติดตั้งกล่องเท่าไหร่ครับ เก้าพันเก้าร้อย ครับเห็นผลชัดเจนนะฮะ ก็คือเรากดปุ๊บเราเห็นผลทันทีเลย ถ้าใครบอกไม่เห็นผลก็ลองกดปิดดูฮะนี่คือรถเดิมๆ standard เลขศูนย์เนี่ย คือปิดปุ๊บคือรถเดิมๆเลยออกจากโรงงานเป็นแบบนี้เลย เอาเหยียบให้เต็มที่เลย ฟังเสียงฟังเสียงเหยียบให้สุดเลย
สุดแล้ว
สุดยัง
สุดแล้ว
เห็นป่ะ เห็นป่ะ เสียงจะเป็นไปตามมือผมทันที เดี๋ยวคราวนี้จะให้ดูตัวเลขนี้คู่กับหน้าปัดว่าแม่งต่างกันชัดเจนขนาดไหน บางคนเดี๋ยวเอ้ย ไอคนขับเตรียมมันมาเปล่าคอยเหยียบเวลากดหรือเปล่าโอ้ใครแม่งจะได้เป๊ะขนาดนั้น ให้แม่งไปก่อน เบรกหน่อย ของมันดีเจอมือจูระดับเทพโอ้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ สุดทุกเกียร์เลยครับพี่อ้วนขอบคุณครับผม อยากไปอัพไฟ remap ใจเย็นๆใกล้แล้วใกล้แล้วนะ กลับรถนี่เลย สวัสดีครับ เอฟ ซี จากเพชรบูรณ์ขอบคุณครับ remap เท่าไหร่ สี่พันเก้าร้อย ฮะ มามามาเดี๋ยวมาดูกันชัดๆตรงหน้าไมค์เลยนะ เดี๋ยวมึงเหยียบเต็มนะบอกไว้ก่อนถ้า โกหกนี่ขอให้ หมูมาเอาชีวิตเลยนะ เอาเหยียบให้สุดเลย ขึ้นโคตรช้าเกียร์สามไป เอากดนะ ต้องเบรกครับรถใหญ่รถใหญ่ ต่างกันแบบ ชัดไหม อ้าวไม่ตอบกูอีกชัดไหม
ชัดชัดชัด
โอเค ต้องบังคับให้ตอบ ใครใส่แล้วเป็นแบบนี้บ้างลองหน่อยเอาเกียร์สามไปฟังเสียงเครื่องดีๆกดไปกดให้สุดเลย สุดยัง
นะ
ปิด เปิด <laughs> โคตรชัด บอกไว้เลยไปลองเล่นรถตัวเองดู กดเลย ปุ่มเดียวจบ บางน้ำเปรี้ยวมีที่ให้เปิดโอ้โหใจเย็นๆนะฮะ ชุดนี้เท่าไหร่ เก้าพันเก้าร้อย ครับนี่ พร้อมติดตั้งไว้สายจูนให้เสร็จเลย แล้วก็นี่แถมรีโมทให้อีก ไว้กดเปิดปิดแล้วก็มีแอปในมือถืออีกโอ้โห อะไรมันจะคุ้มขนาดนี้ ช็อตช็อตก็ถอดจำถอดขายได้นะเอ๊ะ ติดตามตลอดขอบคุณครับ วีโก้ติดได้ไหมติดได้ทุกรุ่นครับบอกเลยว่าทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็น D-Max Titan Navara ดี โฟร์ ดี วีโก้ Revo Chev Titan เก่า Titan ใหม่ Navara ตัวแรกๆเลยตัวใหม่ เอ็น พี สามร้อย เอ่อ เชฟห้าเกียร์หกเกียร์ D-Max ตั้งแต่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง จนถึง สองพันยี่สิบ ครับใส่ได้หมด แล้วก็ รุ่นที่ใส่ไม่ได้นะฮะก็จะมีแค่ Ford สองจุดสอง Mazda สองจุดสอง จะเป็นอีกตัวหนึ่งครับราคาสูสีกันต่างกันนิดหน่อย inbox มาได้ ใส่แล้วครับกดปุ๊บมาปั๊บมันต้องอย่างนั้นฮะกดปุ๊บมาปั๊บ เข้าด่านทำไงนี่ปิด ใช้งานอ่ะหมดหนึ่งซิ่งอ่ะหมดสองปิด ตามนั้นรถผมก็ใส่ไม่ต้องคิดมาก อ่า ม้วนสายคืนให้พี่เขาด้วยนะ นี่คันนี้รถเดิมๆนะเมื่อกี้เสียงเปลี่ยนแบบชัดมากเพราะว่ารถเดิมๆตัวนี้มันเป็น เป็นตัวโบธรรมดาอืดมาก ห้องเครื่องพี่เขาใส่ท่อแทงอินเตอร์ยัง
น่าจะท่อเดิมมั้งใช่ป่ะ
เดิมหมดเลยใช่ป่ะเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ดูดีกว่าว่าเดิมจริงๆน้องบุ๊กไว้ฝั่งนู้นครับเดี๋ยวไปดูกัน แต่เบาะโหดมาก เอออันนึงนะฮะลงยากมากเลยเบาะคือกี้ เออ ตอนเปิดให้หน่อยดิ ดูดูดูรถเดิมๆ เดิมเลยอะ ดูดิ ฝุ่นยังเกาะทุกจุดเดิมหมดนี่ กองโซล่าทุกอย่างอยู่ตำแหน่งเดิมนะฮะ ไม่มีการโมใดๆทั้งสิ้นเลย ตัวนี้เป็นโบธรรมดาด้วยเครื่อง สองพันห้าร้อย เอง เนี่ย นี่ มีเบาะคู่หนึ่ง กล่องใบเดียวจบเลย นี่ครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับกล่องใบเดียว เดี๋ยวใครที่ยังติดตามกันอยู่กดติดตามไว้นะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูไอ้ตัวนี้ แต่ว่ายังไม่ให้ดูตอนนี้นะ เดี๋ยวให้ดูตอนที่ติดตั้งเสร็จแล้วดู นี่ เฟี้ยวเปล่า เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาไปดู รอไลฟ์ต่อไป ไลฟ์นี้ไปแล้ว สวัสดีครับ